เมฆขลาช็อป รับเติม Genshin Impact ราคาประหยัด ปลอดภัยไม่มี refund ทุกการเติมเงินมีใบเสร็จให้ รับรองหายห่วงเรื่อง refund ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง HookhuukGaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึง Sponsor ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้านเมฆขลาช็อปได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง HookhuukGaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่ง แพ็ค และก็ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายถึงการเปรียบเทียบ damage ของ Ayaka เมื่อใส่ดาบแต่ละอย่างนะครับ โดยก็จะมีดาบหลากหลายชนิดที่ผมเตรียมมาเทียบเนาะ เนื่องด้วยมีประเด็นที่ว่าดาบ Aquila Favonia มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าสรุปมันใช้ดีไหมนะครับ ผมก็จะมีตอบให้ว่ามันดีไหมไม่ดีหรือไง หรือว่ามีชิ้นไหนดีกว่าเปรียบเทียบ damage ให้เห็นเลยจากการ balance artifact ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายเรื่อง artifact อีกทีนึงว่ามันใกล้เคียงกันยังไง มีการ balance ยังไงสลับของใส่ของยังไง เปลี่ยนอะไรบ้าง มี buff อะไรใส่เข้ามาบ้าง แล้วสรุปแล้วใช้อาคิล่าดีไหม หรือว่าไปใช้อะไรดี ในคลิปนี้นะครับ ก็ดูกันให้จบ ผม disclaimer ก่อนนะ ผมไม่ได้ด่าไม่ได้จิกกัดใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่กลัวคนที่มีอากิล่าเลเวลหนึ่งแล้วยังไม่ได้อัพ แต่ไปอัพมาเพื่อให้ Ayaka ใช้ แล้วถึงเวลาเนี่ยมันมีชิ้นอื่นที่ใช้แล้วคุ้มค่ากว่าสำหรับน้อง Ayaka และก็อากิล่าเนี่ยมันอาจจะยังไม่เหมาะสำหรับการที่คุณจะปั้นขึ้นมาณตอนนี้ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรของแร่และเงินเยอะมากๆ นั่นคือความเป็นห่วงที่ผมมีให้กับ community เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่การมาจิกกัดหรือมาด่าใคร โอเค เข้าใจตรงกันนะ โอเค ผมจะเริ่มที่ Aquila Favonia ก่อนนะครับผม โดย balance artifact นะครับ ผมจะอธิบายแบบนี้ ผมปรับให้ทุกชิ้นเป็น Blizzard Slayer นะครับ สี่ ชิ้นนั่นแหละ พูดง่ายๆเนาะ แล้วก็ Substat เนี่ย ผมตัดสินใจให้ลง option ที่มีประโยชน์รวมแล้วทั้งหมดเท่ากับ ห้า option ครับ โดย ห้า option นี้เนี่ย ทุกอันเป็น tier กลางที่ตีลง ห้า option คือยังไง จะอธิบายให้ฟังแบบนี้ อาทิเช่น ดอกไม้ชิ้นนี้นะครับ ผมมี Attack Percent ผมมี Crit Rate ซึ่งไอ้สองอันเนี้ยรวมกันแล้วมีค่าเท่ากับ ห้า Substat นะครับ เหมือนกับคุณได้ตั้งต้นมาสองแล้วตีลง สาม ครั้งเนาะ ซึ่งก็เป็น balance ที่กำลังดีสำหรับตัวละครแต่ละตัวละครนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยปรับมาเป็น balance ประมาณนี้สำหรับการใส่สีน้ำแข็งอะนะ ผมจะไม่พูดถึง reverse melt เหตุผลเพราะว่ามันนำไปใช้งานจริงเล่นยากมาก และการจะกด ulti กับ reverse melt ให้โดนมอนเนี่ย ทุกฮิตเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ถ้าไม่ใช่มอนจีนิ่งๆ ฉะนั้นผมเลยไม่แนะนำ ฉะนั้นผมจะไม่พูดถึง แต่ถ้าถามว่า balance artifact จะแตกต่างไหม damage จะแตกต่างไหม balance ต่างครับ damage ต่างครับ แต่ เรื่องของความแตกต่างของ damage ระหว่างอาวุธแต่ละอาวุธเทียบกับตัวอากิล่าต่างไหม ยกเว้น Cool Steel วันเดียวที่ ต่างมากที่เหลือคือไม่ต่างเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับ balance artifact แค่นั้นอากิล่าอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ก็คือตำแหน่งที่เท่านั้นเลยนะครับ ทีนี้ทุกชิ้นเนี่ยก็จะมีการ balance ให้ substat ลงที่ ห้า รวมทั้งหมดแล้วเนาะก็อย่างที่บอกคือตั้งต้นมีตรง option ที่ต้องการมา สอง แล้วก็ตีลงอีก สาม ซึ่งจะลงอันไหนก็แล้วแต่แต่ว่าอันเนี้ยผม balance ให้มันพอดีพอดีนะครับ ช่องแก้วผมก็ใส่เป็นโบนัสความเสียหายน้ำแข็งนะ ส่วนหัวผมก็ใส่เป็น crit damage หรือแล้วแต่ชิ้นนะครับ แต่จริงก็ crit damage หมดแหละ แล้วก็มีการ balance นนนี่นู่นโนนให้มันเหมาะสมนะครับผม แล้วก็ party buff ผมใส่เป็นเน็ตที่มี base attack แปดร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็คือเป็นเน็ตเลเวลเก้าสิบ ที่ถือดาบอาคิล่าแล้วก็มี talent level สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ติ๊ก ซี หนึ่ง ไว้ด้วยนะ เพราะว่ายังไงถ้าเกิด talent level สิบเอ็ดอ่ะ คุณจะต้องผ่าน ซี หนึ่ง มาอยู่แล้วล่ะเนาะ ส่วนเลเวลสิบเอ็ด ก็เท่ากับเลเวลแปดเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ถึงเลเวลเก้าด้วยซ้ำนะครับ ทำไมถึงให้ ตัวเบนเน็ตถืออาคิล่าในการเอาเข้ามาใส่ตรงนี้เหตุผลเพราะว่าอาคิล่ามันให้ base attack เยอะนะครับ แล้วก็เท่ากับว่าตัว Ayaka ที่ถืออาคิล่าเองเนี่ยก็จะได้เปรียบ Ayaka ตัวอื่นๆที่ถืออาวุธชิ้นอื่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอาคิล่าคุณควรจะมีเล่มเดียวนะ ถ้าเกิดมีอาคิล่าสองเล่มก็หมายความว่าไอคนที่ถือไอ Ayaka ที่ถืออาคิล่าแล้วเนี่ยถือว่าได้เปรียบกว่าคนอื่นเพราะว่า base attack ของเบนเน็ตเยอะกว่าคนอื่นด้วยนะครับผม ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาแบบแฟร์ๆจริงๆเนี่ยตัวเบนเน็ตที่อยู่กับอากิล่าเอ้ยที่อยู่กับ Ayaka ที่ถืออากิล่าจะต้องไม่ใช่เบนเน็ตที่ถืออากิล่านะครับ แต่อันเนี้ยผมใส่ให้นะครับ กลัวเดี๋ยวจะหาว่าไม่แฟร์เนาะ ทีนี้ผมจะพูดแล้วนะ แล้วก็อย่าซีเรียสอย่าดราม่ากันนะ ผมกลัวดราม่าอีกนะครับ โอเค damage ที่เราจะดูเราจะดูที่สีฟ้านะครับ สีฟ้าคือ damage ที่เป็นน้ำแข็งเนาะ แล้วก็เป็น damage ที่เป็น damage average นะครับ average คือเฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่ damage crit ที่มันติด crit นะ average คือเฉลี่ยนะครับ ทีนี้ ผมจะมีเทียบจาก สอง อย่างคือจากตัว ซี โอ อี นะครับ แล้วก็จาก Charge Attack นะครับ เพราะว่ามันมีอาวุธอย่างอาวุธ บี พี หรือ Black Sword นะ ที่ตัวชาร์จโจมตีมันจะแรงกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าตัว perk ของอาวุธมันเอื้อทางนี้เนาะเนาะเป็นนั้นว่าเข้าใจตรงกันนะครับ ส่วน Artifact สีน้ำแข็งเนี่ยผมได้ทำการปรับติ๊กให้ Monster เป็น Frozen แล้วคุณจะเห็นว่า Crit Rate ก็เลยสูงนะครับ แต่ทีนี้อยากให้เข้าใจอย่างหนึ่งคือ ผมไม่จำเป็นต้องติ๊ก Enemy Cal ครับ เหตุผลเพราะว่าผมจะติ๊กไปมันก็เท่านั้นนะฮะ สุดท้ายการตัดลดทอน damage มันก็ลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ฉะนั้นคุณจะใส่อาวุธอะไร มันก็โดนลดทอนไปเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันนั่นแหละครับ ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสครับ ยังไงติ๊กไม่ติ๊กอ่ะมันเท่ากัน ไม่ต้องไปซีเรียสนะ โอเค สำหรับอาคิล่าขัดหนึ่งนะครับ ที่ทุกอย่างเลเวลเก้านะฮะ คุณจะเห็นว่าสกิล E ทำ damage ได้ที่ หกหมื่นห้าพัน และก็การชาร์จโจมตีคือ สองหมื่นหกพันแปดร้อย เอ้ย ห้าห หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า นะครับ ทีนี้ผมจะไปให้ดูอาวุธ สาม ดาวก่อนนะครับ Cool Steel Refine ห้า Toggle Ability นะครับผมเพราะ monster มันติดน้ำหรือน้ำแข็งอยู่แล้ว เพราะเราเต้นตี Frozen เราใส่สี่ Blizzard Slayer อยู่แล้วนะ ฉะนั้นเราได้ผลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขัด ห้า อยู่แล้วแหละ เพราะยังไงมันก็ต้องขัด ห้า แหละ อาวุธแค่ สาม ดาว มันคงขัด ห้า กันได้ทุกคนอยู่แล้ว skill damage คุณจะเห็นว่าอยู่ที่ หกหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ นะครับ เทียบให้ดูกับ Aquila ซ้ำอีกทีหนึ่งฮะ คุณจะเห็นว่า damage มันต่างกันหลักร้อยอะครับ ที่ skill E นะครับ แล้วก็ skill การชาร์จโจมตี ห้าหมื่นหกพัน เนี่ย อันเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน กว่าๆพูดง่ายคือต่างกันหลักร้อยจริงๆครับ อืม อันนี้คือ สาม ดาวนะ แต่ถ้าคุณไปเล่น Reverse Melt ซึ่งไม่แนะนำให้เล่นเลยเนี่ยนะ Cool Steel จะใช้งานแบบนี้ไม่ได้เลยครับ คุณจะต้องกด Toggle Ability ออก พูดง่ายๆคือจะกลายเป็นอาวุธที่ขยะไปเลยครับ ถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นกับ Reverse Melt นะครับ เพราะว่ามัน perk ของมันไม่มีประโยชน์อีกแล้ว ฉะนั้นมันคืออาวุธขยะเลยนะ ถ้าเล่น Reverse Melt อย่าไปยุ่งกับ Cool Steel นะครับ แต่ถ้าเล่น Frozen ติ๊กไปเลยครับ ยังไงคุณได้ใช้แน่นอนเนาะ ทีนี้คุณก็เห็นแล้วนะว่า สาม ดาวเนี่ยมันใกล้เคียงกับ ห้า ดาวขนาดไหนนะครับ ต่อไปไปพูดถึง บี พี นะครับ บี พี Skill E อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน ครับอืมซึ่ง Aquila เนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน เท่ากับ บี พี แรงกว่ากันแล้วนะ อย่าบอกว่าพี่ balance artifact ให้อันนี้ได้เปรียบมี crit rate เยอะก็วูดมันให้ substat เป็น crit rate ส่วนอีกอันนึงอ่ะมันให้ substat เป็นอะไรที่ Ayaka ไม่ได้ใช้คือ Physical Damage Bonus คุณจะมาโทษผมมันไม่ได้ ผมก็ balance ให้แล้ว คุณก็จะเห็นว่าผมก็มีการโยกลดไปบ้างเพื่อไปใส่ Attack เปอร์เซ็นต์เพื่อไปใส่อะไรแบบนี้โยกให้แล้วไม่ใช่ไม่โยกนะครับ โยกให้แล้วนะ แต่ว่าไอตัววุธชิ้นเนี้ย Aquila มันได้ Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไงคุณจะเห็นว่าเนี้ย Attack มันมีอยู่ที่ประมาณเนี้ย เก้าสิบเอ็ดจุดสาม เห็นไหม อันนี้ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง พูดง่ายคือผมบวกมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ผมมีการปรับดุล artifact ให้แล้ว ไม่ใช่ไม่ปรับนะ เข้าใจตรงกันนะ สรุปคือดาบ บี พี ถ้าคุณ balance artifact ถูกต้องนะครับ ยังไงดาบ บี พี ก็แรงกว่า Aquila ครับ ถ้าคุณจะบอกว่า อ้าว อย่างนี้ถ้าไปเล่น Reverse Melt อ่ะ Aquila มันจะแรงกว่าสิ ไม่ครับ ถ้าเล่น Reverse Melt อะครับ คุณก็แค่เปลี่ยน balance แบ่งไปลง Elemental Mastery บ้าง ตัดบางอย่างไปเพิ่ม crit rate crit damage บ้าง เพราะมันติด melt ได้เนาะ แล้วก็คุณก็อยากให้มันติด crit เพราะคุณไม่เล่นสีน้ำแข็งแล้วแบบนี้ สุดท้าย balance มันเปลี่ยนแต่แต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็แค่เปลี่ยน balance artifact ครับ พูดถึงจำนวนของ substat ที่คุณได้ เช่น Physical ไม่มีประโยชน์ อันนี้ได้ crit rate ก็ยังมีประโยชน์อยู่เหมือนเดิมครับ Normal บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีประโยชน์อยู่เหมือนเดิมครับ ฉะนั้นอ่ะบอกได้เลยว่ายังไงก็ตาม Black Sword มันก็แรงกว่าต่อให้ไปเล่น Reverse Melt ก็ตามนะครับ เข้าใจตรงกันนะ balance artifact แล้วนะอ่าถ้าคุณไม่เชื่อ หรือคุณไม่เชื่อแบบ เอ้ย พี่แม่งมั่วว่ะอ่าคุณไป balance มาแล้วมาคุยกัน ยินดีเข้ามาคุยกันใน Discord ได้ ลิงก์อยู่ใน Description นะครับ ผมไม่ติดเข้ามาคุยกันได้ คุยอย่างสุภาพ ถ้ามาถึงโหวกเวกโวยวายผมเตะออกนะ โอเค ต่อไป ไปดู blackcliff ครับ ซึ่ง blackcliff จะแรงเป็นอันดับหนึ่ง เหตุผลเพราะ Substat มันเป็น crit damage แล้วคุณนะสามารถใส่ artifact ที่มันมี crit rate ติดมาได้ครับ โดยที่มันไม่น่าเกลียดนะ มันเลยทำให้ Black ไอตัว blackcliff มันแรงกว่าเพื่อนนะครับ แล้ว stack ก็คือตัว perk ของอาวุธมันจะได้ stack เวลาฆ่า monster ตายใช่ไหม ตรงนี้เนี่ยมันก็ยังคงมีประโยชน์กับ Ayaka อยู่ดีครับ ฉะนั้นแล้ว blackcliff มันก็เลยจะแรงขึ้นไปกว่าตัว black sword อีก ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาเทียบ blackcliff นะครับศูนย์ stack กับตัวดาบ Aquila ก่อน นี่ blackcliff ศูนย์ stack นะ หมายความว่าคุณได้แค่ substat อย่างเดียว แต่คุณไม่ได้ perk อาวุธเลยนะครับ skill E อยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ชาร์จโจมตีอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ตามมาที่อันนี้ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ skill E อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ด หมายความว่าอะไร หมายความว่า Black Sword ถ้าคุณยังไม่ได้ฆ่า monster ตายเลยสักตัวเดียวเนี่ยนะ อ่า Aquila จะแรงกว่านะครับ Aquila จะแรงกว่า Black Sword ที่ยังไม่มี stack เลยนะ แต่เมื่อคุณมี stack สาม stack ปุ๊บ คุณจะเห็นว่า skill E คุณกลายเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ส่วน Aquila เนี่ย skill E จะยังอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน เหมือนเดิม เพราะมันไม่ได้ปรับอะไร กลายเป็นว่าจะแรงกว่า Aquila เจ็ดพัน แล้วนะครับ skill E นะ ส่วนชาร์จโจมตี Aquila อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ส่วน blackcliff จะกลายเป็น หกหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ฉะนั้นเคลียร์นะ ยกเว้น cool steel ชิ้นเดียว อาวุธชิ้นอื่นนะครับ ถ้าได้ผลจากทั้ง perk ของอาวุธ ก็คือช่องนี้นะครับ แล้วก็ substat ของอาวุธ แรงกว่า Aquila อยู่แล้วนะครับ ต่อให้ไปเล่น Reverse Melt มันก็แรงกว่านะคุณนะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูว่า blackcliff ไปเทียบกับดาบ บี พี เนี่ย มันต่างกันแค่ไหน ดาบ บี พี เนี่ย จริงอยู่ครับ ตัว skill damage เนี่ยอาจจะหายไปหลายพัน ulti อาจจะหายไปเยอะนะครับ เนี่ย ulti ก็จะหายไป สามพันแปดร้อย เห็นไหม แต่ชาร์จโจมตีเนี่ยมันแรงกว่ากันนะครับ ชาร์จโจมตีนี่ หกหมื่นสองพัน นะ อันนี้ชาร์จโจมตี หกหมื่นสามพันห้าสิบ อืม ฉะนั้นพูดตรงนี้เลยนะ ดาบ บี พี ถ้ารวมการโจมตีปกติด้วยภาษีมันดูดีกว่า blackcliff พอสมควรเลยครับ แต่ผมอยากให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งคือ ด้วยความที่ดาบ บี พี อะฮะ มันให้ crit rate มาเป็นตัว substat ของมันอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วพอคุณไปใส่ artifact อะคุณแทบจะไม่อยากให้มันมี crit rate ติดมาเลยครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคือ เวลาคุณไปใส่ artifact เนี่ยคุณต้องการ crit rate crit damage แล้วก็ attack percent โดยพยายามให้มันลง crit rate น้อยๆให้ลง attack percent ให้ลง crit damage เยอะๆ มันทำให้ Black Sword มีโอกาสที่ artifact เนี่ยพอคุณใส่ไปแล้วเนี่ยทำให้ crit rate คุณล้นค่อนข้างสูงครับเพราะไอตี้ที่ใช้เนี่ยที่มาใส่ตรงนี้ที่เห็น crit rate ตรงนี้เนี่ยยังไม่รวมว่าถ้าเกิดคุณใส่ดีโอนาหรือใส่สองน้ำแข็งเข้ามาเนี่ยมันจะต้องบวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะถ้าในกรณีแบบนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่า balance เนี้ย Black Sword จะมี crit damage ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะล้นไงเข้าใจใช่ไหมแต่อย่าง Black Cliff เนี่ยต่อให้บวกไปสิบห้ามันก็อยู่แค่หนึ่งร้อยสามมันล้นมันน้อยกว่าเข้าใจใช่ไหมมันหมายความว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความที่ Black Sword มันเอื้อให้คุณน่ะสามารถใส่ให้มันลง Attack Percent กับ Crit Damage ได้มากขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณเลือกไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ผลสุดท้ายก็คือผมอยากจะบอกว่าคุณจะใส่ Black Cliff หรือคุณจะใส่ Black Sword ให้ Artifact เป็นคนเลือกให้คุณ หมายความว่ายังไง หมายความว่าคุณตี Artifact มาใส่ทุกชิ้นแล้วเนี่ย คุณได้ crit rate จนรวม black sword แล้วมันล้นไหม ถ้ารวม black sword แล้วไม่ล้นใส่ black sword ไปเลย คุ้ม แต่ถ้าเกิดว่ามันล้น ไปใส่ blackcliff ซะนะครับ ให้ Artifact เป็นคนเลือกให้คุณกันละกันง่ายกว่า ส่วน Aquila ก็ damage ตามที่ได้พูดไปนะครับ แรงกว่า cool steel ที่เป็นดาบสามดาวแค่นิดเดียวนะครับผม ที่เหลือ Aquila เบากว่าทั้งหมดนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ สั้นๆ เพราะว่าผมกลัวคนที่มี Aquila เลเวลหนึ่งแล้วจะเอาทรัพยากรไปอัพมา เพราะมันเปลือง ผมกลัวมันจะทำให้คุณเสียเรื่องทรัพยากรไปแทนที่คุณเก็บแร่มาอย่างยาวนาน จะได้เอาไปใช้ในอะไรที่มันให้ผลแล้วก็เห็นผลต่างอย่างชัดเจน เพราะอย่าลืมว่าอาวุธห้าดาวมันกินของเยอะมากนะครับ นะนะนะเป็นห่วงทุกคนนะครับ โอเค ก็ลาไปเท่านี้ครับทุกคน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย